เครื่องเชื่อม Falcon กับลวดฟักคอ เจ เอฟ สองศูนย์หนึ่ง เชื่อมเหล็กกัลวาไนซ์ได้ไหมวันนี้มาดูกันตัวซ้ายเหล็กกล่องดำความหนามิลห้าตัวขวาเหล็กกล่องกัลวาไนซ์ความหนาสองมิลนะครับใช้เป็นลวด เจ เอฟ สองศูนย์หนึ่ง นะลวด ศูนย์จุดแปด นะครับปรับง่ายๆแอมป์วันนี้ผมใช้อยู่ที่ หกสิบ แอมป์นะครับส่วนโวลต์ก็คือปรับไปในทิศทางเดียวกับแอมป์เลยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ โวลต์แบบนี้ Linear System เฉพาะใน MagMix เท่านั้น เชื่อมนุ่มๆแบบนี้ได้เลยนะครับตัวนี้เหล็กกล่องดำความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับลากสบายๆไม่ต้องแต้มนะไม่มีทะลุแน่นอนครับการันตีความง่ายต่อมาชิ้นที่สองเหล็กกัลวาไนซ์ความหนาสองมิลผมจะเพิ่มกระแสอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าแอมป์ส่วนแรงดันเนี่ยก็ปรับขึ้นไปนะครับอยู่ทิศทางเดียวกับแอมป์เหมือนเดิมนะ สิบห้าจุดห้า โวลต์ครับพร้อมแล้วลุยเลย เสียงนุ่มๆเหมือนเดิมนะตัวนี้ความหนาสองมิลลากสบายๆไม่มีแตกปุกปักไม่มีแน่นอนนะตัวนี้เชื่อมเนียนๆเลยแล้วดูครับเปรียบเทียบกันชัดๆสะเก็ดก็น้อยนะครับผมดูและ slack ก็คืออยู่ข้างบนขูดออกได้ง่ายๆนะขัดออกเสร็จปุ๊บดูแนวเชื่อมสวยเงางามแบบนี้เหล็กกล่องดำหรือจะเป็นตัวเหล็กกัลวาไนซ์ก็สวยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น Falcon เจ เอฟ สองศูนย์หนึ่ง เชื่อมกัลวาไนซ์ได้แน่นอน